สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับครูส้มนะคะ เราจะมาทำกิจกรรม Brain Gym บริหารสมอง ขยับตัว ฉลาดคิดกันนะคะ กิจกรรม Brain Gym คืออะไร
Brain Gym เป็นกิจกรรมที่เราได้บริหารสมองทั้งสองซีก ให้สมองได้ทำงานดีขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านการจดจำ อีกทั้งช่วยให้เราผ่อนคลายจากความตึงเครียด และหากได้ทำเป็นประจำก็จะดีต่อภาวะอารมณ์ของเรานั่นเองค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสวัสดีด้วยนิ้วมือกันนะคะ เป็นเพลงสวัสดีบริหารสมองที่ใช้นิ้วมือมาเป็นส่วนประกอบของเพลงนะคะ เราจะใช้มือทั้งหมด สอง มือ แล้วก็นิ้วทั้งหมด สิบ นิ้วเลยนะคะ ท่าแรกก็คือเด็กๆเอานิ้วชี้กลางขึ้นมา ยกนิ้วชี้ขึ้นมาค่ะ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว เป็นหนอนกระดึบกระดึบ ขยับขึ้นลงขึ้นลง ต่อไปชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว เป็นอะไรคะ วางบนศีรษะเป็นกระต่ายกระโดดไปมา เด็กกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว เป็นอะไรคะ เป็นแมว วางเป็นหนวดแมวที่ตรงแก้มตัวเองนะคะ แมวเหมียวเอียงซ้าย ขวา แมวเหมียวร้องเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า สลับมือขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว พนมมือตรงกลาง คล้ายดอกบัว สวยงาม ก้มหัวลง สวัสดีค่ะ แบบนี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว เป็นนอนกระดึบกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว คล้ายดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพลงนี้สวัสดีนิ้วมือนะคะ นอกจากจะช่วยบริหารสมองของเด็กๆแล้วนะคะ ยังช่วยส่งเสริมทักษะทางสังคมนะคะ ให้เด็กเรียนรู้ในเรื่องของการทักทายสวัสดีด้วยนะคะนะผู้ปกครองสามารถนะคะใช้เพลงนี้นะคะ ฝึกน้องนะคะ ได้ทุกวันเลยนะคะนะทำตามที่คุณครูทำให้ดูได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันสำหรับกิจกรรม Brain Gym บริหารสมองขยับตัวฉลาดคิดกันได้ในคลาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย